พี่น้อง ตำบักหุ่งห่อผักพี่น้อง นี่ เขยยโสกินแซ่บสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนอีกแล้วนะครับเนาะมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตำบักหุ่งคือเอาครับผม ตำกุ้งสดครับพี่น้องครับนี่ครับวัตถุดิบเฮาก็สิมี บักหุ่งครับผม ครับมีบักพริก3หน่วย มีกระเทียมครับพี่น้องครับแล้วก็มี มะเขือเทศมีมะกอกครับผมแล้วก็มีอีปู2ตัวครับพี่น้องนี่ครับมีปู2ตัวครับแล้วก็มีกุ้งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราจะตำกุ้งสดครับไปวันแล้วก็ไปครับผม ไปซับบักฮุงครับพี่น้องครับไป ซับครับผม ซับบางๆกรอบๆครับพี่น้องกินแซ่บๆครับผม บักฮุงเป็นอาหารที่ กินได้บ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะอาหารบ้านเฮาครับผม กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับพี่น้องครับ พี่น้อง ขออนุญาตยืนซับนะครับเด้อ นั่งซับบ่ค่อยถนัดครับผม ซับบักฮุงกรอบๆพี่น้อง อ่ะพอแล้วครับพี่น้องครับ บักฮุงเขาก็ ซับได้หลายแล้วพี่น้อง นี่เต็มประทานครับพี่น้อง นี่ไปตามครับผม หมักพริกครับพี่น้อง3หน่วย กระเทียมหัวหนึ่งพอครับ สลดครับ ใส่หลายแซ่บหลาย นัวลึก <laughs> ช้อนหนึ่ง พูน จวกพอ ยั่วครับพี่น้องยั่วครับ โอเคครับพี่น้อง พริกแหลกนะครับ ซอยมะเขือเทศใส่ลงไป มะเขือเทศส้มๆ หวานๆ ครับพี่น้อง กินน้ำ ใส่มะกอกครับพี่น้อง มะกอกสองหน่วย ปลาแดกครับบาด นัวครับพี่น้อง ใส่มะกอกกับมะเขือเทศแล้ว เฮาก็สิบ่ใส่บักนาวเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิบ่ส้มโพด นัวลึก ใส่เส้นบักหุ่งครับพี่น้องบาด นี่ ตำครับพี่น้องบาดนี้ หอมขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกนะครับผม โอเค แกะกะปูใส่ครับพี่น้อง กะปู มันปูนิลพี่น้อง โอ้ มันปู มันปูครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง ใส่กุ้งลงไปจักสองสามตัว นัวครับบัดนี้พี่น้อง เอาค่อยๆ ครับ ดองปูจั่งสิบ่แตก หอมครับพี่น้อง พอครับพี่น้อง มาซิมเบิ่งก่อนบัด แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บหลาย พี่น้อง เสิร์ฟครับผม นี่ เฮ้ย จะแซ่บครับพี่น้อง นะครับ ทุกคนครับ กินตำกุ้งสดครับ แซ่บๆ ครับผม กุ้งสดๆ หวานๆ ครับพี่น้องครับ มากินนำกันครับผม นี่ตำกุ้งสดเฮากันเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ตำกุ้งสด กุ้งหลายๆ ครับพี่น้อง มา กินนำกันครับพี่น้องครับ ลุย นะพี่น้องครับ คำแรกคำใหญ่ๆ ครับพี่น้อง นี่ เข้าปากครับผม
แซ่บปะ
ครับ กุ้งหวานหวาน กะหล่ำครับผม แซ่บปะ
แซ่บ
ปลาไข่ทอดพี่น้อง เยี่ยมตำบักหุ่ง ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ ข้าวใหม่หอมๆ พี่น้อง คุยตำบักหุ่ง เข้าปากครับ ไปใกล้ๆ เข้าปากครับ ปูไข่ มันปู มันปูไข่ นี่ คำใหญ่ๆ พี่น้อง
ห่อผัก
ห่อบ่ พี่น้อง ตำบักหุ่งห่อผักพี่น้อง นี่ ปลาไข่ครับ ส้มผักเสี้ยนครับพี่น้อง คุยตำบักหุ่งครับ มา แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง เนาะ แซ่บ
เข้ากัน
กุ้งสดๆครับพี่น้อง หวานๆ คุยตำบักหุ่ง ไปครับ แซ่บคัก คักคักคัก นะ
อร่อย
กินคำใดก็แซ่บคำนั้นพี่น้อง ตำกุ้งสด สดๆ แซ่บๆ กินนำกันนะครับเด้อ พี่น้อง ดองกะปูครับพี่น้อง เบิ่งมันปู ข้าวเหนียวจ้ำครับพี่น้อง หอมๆ พี่น้อง แซ่บๆ เอ้า จ้ำ ปลาไข่ หักแต่ว่าบ่มีไข่ <laughs>
จ้ำดองกะปู
ข้าวเหนียวจ้ำบ่
อร่อย
ครับพี่น้อง จ้ำดองกะปูครับ นี่ มันปูติดพี่น้อง แซ่บๆ เข้าปากครับ หอม หอมปูนาพี่น้อง หอม หอม มันสิเป็นหอมๆ มันๆ แซ่บครับผม แซ่บๆ พี่น้อง
ผมจะ
มีคนจะจ้ำดองกะปูพี่น้อง จ้ำโชว์นะ อึ๊บ นี่
นี่
แซ่บบ่
อร่อย แซ่บ มันเยอะมาก
นี่จัง เออ <laughs> มันปู มันปูพี่น้อง
ขอข้าวหน่อยค่ะ เอาไหม
พี่น้อง จ้ำมันปูครับผม แซ่บๆ หอม นี่
คำเพื่อพี่เพื่อน้อง
พี่น้อง คำใหญ่ๆ คำเพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อทุกคำนั่นแหละครับ นี่ เอากุ้งเข้าไป เข้าปากครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ คลิปกินตำกุ้งสดมื้อนี้ก็อิ่มแล้วครับพี่น้อง หมดแอดแสดคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องเขยยโสกินแซ่บคือเก่านะครับเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเขยยโสกินแซ่บเนาะครับเนาะ ก็คือเก่าครับ ขอให้สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า สิ่งใดดีให้หลั่งเข้า โพยภัยให้ไกลห่าง พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ